ฮัลโหล 大家好 สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำกล้วยหอมพายกล้วยหอมให้ดูนะคะ今日你整啊呢個誒香蕉香蕉派香蕉啊派香蕉啊，呢度有牛油啦，有糖啦，ก็จะจะทำพายอ่ากล้วยหอมให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนย เรามีน้ำตาล เรามีน้ำตาลนะคะ有糖啦แล้วก็มีกล้วยกับกล้วยสองลูกนะคะ เราหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้กัน เดี๋ยวเรามาทำแจมจ้ะ เปิดไฟก่อนนะคะ เปิดไฟอย่าแรงมากนะคะ ค่อยใส่ฝอแก่ก็จะฟองที่เงาเยาหรอกเฮ้ย ทีนี้เราก็จะใส่ เราก็จะใส่เนยเข้าไปจ้ะ 落啲牛油落去啦。ใส่เนยเข้าไปจ้า เรามาทำแจมก่อนจ้า เรามาทำพาย เรามาทาย เรามาทำอ่ากล้วย ทำกล้วยก่อนจ้า วันนี้จะทำบานาน่าพายนะคะ บานาน่าพาย พายบานาน่า咁啊，整香蕉餅啊！好啦，喺咁上下，落啲椒落去，落啲香蕉落去，เราใส่กล้วยหอมเข้าไปจ้ะ ตามด้วยน้ำตาล 跟住落啲糖落去啦，唔使咁多啊，因為香蕉係甜嘅，我就會落兩斤就算啦，ก็จะใส่สองช้อนพอจ้ะเดี๋ยวเราเสร็จเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะนาวไปนิดนึงจ้ะ 咁啊，整好佢啦，先至落少少啊檸檬汁落去啊。我會加少少檸檬汁，整溶佢先啊，整到佢熟嘅啊。ทำมาอย่างนี้แหละจ้ะวันนี้เรามาทำพายกล้วยหอมกันจ้า ทำง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆเป็นอาหารเช้าอาหารว่างก็ได้จ้า 你可以嚟整啊早餐又得啦，啊做啊小食啊下午茶又得嘅啊，做法好簡單㗎吓，呢個好好食嘅呢個啊，好好食啊，超好食嘅吓，細路仔咧好鍾意嘅，細路仔好鍾意㗎。เรามาเชื่อมก่อนนะคะ เรามาเชื่อม 仲未得噶吓，一陣我哋會誒整攤凍佢之後咧，先至會誒攞啲印度薄餅落嚟誒出嚟啊，攞出嚟喺冰箱啊，攞出嚟準備啊。大概拎出嚟大概兩兩分鐘到啦，俾佢啊冇軟身啲啊，俾佢軟身啲啊。咁啊要嚟包呢個餡嘅，要嚟包誒。เดี๋ยวเราจะทำกล้วยเสร็จแล้วเราก็จะพักให้เย็นก่อนนะคะ เราพักให้เย็นก่อนแล้วทีนี้เราเอาแผ่นโรตีนะคะ อยู่ในช่องฟิตนะคะ เอาออกมาประมาณสักทิ้งไว้ประมาณสักสองนาทีให้มันไม่แข็งจนไม่แข็งมากจนเกินไปนะคะ เพื่อเราจะมาใส่กล้วยหอมเข้าไปแล้วเอาจะไปเอาเข้าตู้อบจ้ะโรตีพายโรตี โรตีกล้วยหอมจ้าพายโรตีกล้วยหอมจ้ะเกือบได้แล้วนะคะ เกือบได้แล้วนะคะ嗱呢度差唔多噶啦，สามารถชิมได้可以試味。อืมจะไม่เกาถิ่มยังไม่พอหวานจ้ะเดี๋ยวใส่น้ำตาลอีกสักสองช้อนนะคะจะกาโตเหลืองกำถ่องตัวคือจะไม่เกาถิ่มเนี่ยใส่ประมาณอีกสักสองช้อนพอดีแล้วจ้ะทีนี้ใส่น้ำมะนาวไปนิดนึง落少少檸檬汁落去啊。โอเค落少少夠啦。咁就熄火噶啦，ปิดไฟได้เลยจ้ะ ทีนี้พักให้เย็นนะคะ ใส่ถ้วยไว้พักให้เย็นจ้ะ พักให้เย็นก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมอ่าแผ่นโรตีจ้ะ เดี๋ยวพักให้เย็นก่อน เดี๋ยวมาเตรียมแผ่นโรตีจ้ะ跟住攤凍佢之後咧，咁啊準備呢個誒印度薄餅啊。มาจ้ะทีนี้เราจะมาเตรียมแผ่นโรตีนะคะ อันนี้เอาออกมาจากช่องฟิตแต่ก่อนให้เป้งเซิงจนรอช่อเหล็กอ่ะ印度薄餅啊，印印度呢個誒薄餅誒印度呢個薄餅，我就整兩，我就整兩個啊，等等多兩分鐘咧，佢就軟身啲噶啦啊。รอประมาณสักสองนาทีมันก็จะนิ่มแล้วจะเริ่มนิ่มแล้วจ้ะเพราะว่าถ้าเราห่อตอนนี้นะคะ มันแข็งจ้ะแป้งมันแข็งนะคะ มันห่อไม่ได้จ้ะต้องรออีกประมาณสักสองนาทีรอให้มันไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ รอให้มันนิ่มกว่านี้หน่อย เดี๋ยวเราจะมาทำกันจ้ะมาจ้าหลังจากแป้งเรานิ่มแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาทำก็มาหยุนสั้นจอละอ่ะก็ที่ปอกแป้งยันโตปอกแป้งอ๋อได้หยุนสั้นจอละอ๋อได้เป้ากันละให้ก็อ๋อได้จะวิเป้ากันละ 咁樣包啊，咁啊摺一摺佢，咁啊用啲叉咧壓一壓佢，เราห่อแล้วทีนี้เราใช้ ใช้ส้อมนะคะ กดไปด้านข้างจะให้มันมิดจ้ะ เพื่อไส้จะได้ไม่ทะลักออกมานะคะ ส่วนอันนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่เข้าไปจ้ะ ทีนี้เราจะไปเข้าตู้อบแล้วจ้ะ เราจะไปเข้าตู้อบอบประมาณสักสิบกว่านาที ก็มารอให้กกกะละรอให้กกกกโหลละสับเกฟันจงจ่อเยาละ มาจ้าพายโรตีของเราก็อบเป็นที่เสร็จจับเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะออกมาให้ดูจ้า ก็มาเอาได้กกจอที่เฮาแล้วจะโอเคกันละเร่งช่วยเลยไปตากาไทยฮะ อ่าก็เยิงจะกำมาเยิงละหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จัดการใส่จานเลยจ้า อ่า เปิดเตาอบเนี่ยไฟประมาณสองร้อยองศานะคะ เราอบประมาณสิบแปดนาทีจ้ะ 咁啊焗爐開到誒二百度嚇，焗大概十八分鐘左右啦。咁就有呢個咁靚噶啦嚇。อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พายโรตี กล้วยหอมของเราก็เสร็จสับเรียบร้อยทำง่าย ทำง่ายและอร่อยจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า จอยกินนะตายจ้า บ๊ายบาย